TOEFL นะ แล้วผ่านนะ แล้วก็มาเราจะ reimburse ให้ ผ่าน 550 ผ่าน 550 ก็เราจะคณะจะจ่ายตังค์คืนให้ แต่ถ้าบอกไปสอบเล่นๆเนี่ย ตกต่ำกว่า 550 ก็ จ่ายเอง นะอันนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลนะครับ ก็มีเรื่องตรงนี้ แล้วก็
อันนี้ต้องไปลงทะเบียนที่ไหนก่อน
อันก็ อ๋ออาจารย์ไปที่นี่เลยครับ ตอนเดี๋ยวพอเปิดเทอมเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเราเปิดตั้งแต่5โมง4โมงครึ่ง5โมงเนี่ยจนถึงทุ่มหนึ่งแต่ตอนนี้เนี่ยก็คุยกันแล้วบอกว่าเด็กบางคนก็กลับบ้านอยู่บ้านไกลใช่ไหมฮะก็บอกว่าเราเริ่มตั้งแต่เที่ยงครับ เที่ยงไปเนี่ยเราจัดทีมไปแล้วตั้งแต่เที่ยงถึงเย็น ไปเราไปดึงคนห้องสมุดลงมา
เด็กเด็กเขาต้องมาแจ้งอาจารย์
ครับไม่ต้องนะอาจารย์ก็ไปเลยฮะ
คือเขาทำจนสอบ TOEFL ผ่านแล้วว่าอ๋อ
ครับ เดี๋ยวจะเรียนอาจารย์เงี้ยมันเป็นเงี้ยอาจารย์พอเข้าไปปุ๊บนะ มันมี placement test พอใครเข้าไปถึงเนี่ย มันจะมีโปรแกรมเลย จะให้ test ก่อน 30 นาที ก็คือเป็นการกำหนดเลเวลเลย ว่าเลเวลของคนที่ไปทำเนี่ยแค่ไหน นะครับ ไปทำเนี่ยแค่ไหน ก็ พอรู้เลเวลปุ๊บ จากนั้นเนี่ย ก็จะเอาตอนเข้าไปถึงเขาจะลงทะเบียนก่อน จะลงทะเบียนว่าชื่อรหัสทุกอย่าง พอลงทะเบียนเสร็จ จากนั้นไปเนี่ยการเรียนทุกครั้งทุกคอร์ส ทุก chapter จะมีการติดตามตลอด มี record ตลอด จะรู้หมดแล้วว่าเรียนกี่ครั้ง และการเรียนนี่ เป็นระบบที่ผมว่าดีนะ คือสมมติว่าเรียนครั้งนี้เนี่ยใน chapter นี้เนี่ย ทำแล้วสอบตก ได้ 40%ข้างหน้าไปสอบใหม่ได้ ถ้าข้างหน้าได้ 60 40 ลบไป 60 ขึ้นมา ไม่พอใจสอบใหม่ได้100 60 หายไป100อยู่ เพราะฉะนั้นก็จะมี record หมดแล้ว test ไปเรื่อยๆ ยอมให้พัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจะกี่ครั้งก็ได้ ตรงนี้ก็คือพูดง่าย ผมว่าดีอ่ะนี่เป็น effective teaching อ่ะนะฮะที่ไม่มาสนใจ record เก่า คุณทำได้ดีเมื่อไหร่ คุณได้คะแนนที่สูงสุดนะฮะอันนี้เป็นระบบนี้แล้วก็แล้วเราก็จะดูจากตรงนั้น แล้วตอนนี้เราก็ดูแล้วก็ถ้าใครถึงตรงนี้ปุ๊บ ใครเรียนครบ 50 ชั่วโมง เราจะมีประกาศให้คณบดีจะเซ็นให้ประกาศว่าเรียนครบ 50 ชั่วโมงนะก็จะให้ด้วย ถึงจะยังไม่ผ่าน Intermediate 3 นะ
ส่วนนี้คืออยู่ใน
ที่
AEC
จะอยู่ด้วยครับ อันนี้จะอยู่ใน AEC ด้วย จริงๆ ตรงในส่วน AEC Passport กับ Extra Curriculum เนี่ยที่ทำกับทางกิจการนิสิตอยู่เนี่ย นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยก็พยายามทำในส่วนของเรื่อง Job Interview สำหรับเด็กปี 3 ปี 4 แล้วก็ CV Writing ใช่ไหมการเขียนประวัติ Bio นะครับ แล้วก็ กำลังจะเริ่มอีกก็คือเรื่องของเนี่ยเพิ่มเป็นทักษะไอ้ skill ทางด้านพวก MATLAB AutoCAD อะไรพวกนี้ที่จะเพิ่มเข้าไปเป็น extra curriculum ใส่เข้าไปให้เขานะครับก็นี้ก็ช่วยๆกันอยู่นะครับก็ตรงนี้คงเดี๋ยวต้องกวนภาคไฟฟ้ากับเครื่องกลเพราะจะเก่ง MATLAB กับไอ้พวก AutoCAD ใช่ไหมก็ตรงนี้คงขอความร่วมมือว่าเดี๋ยวจะจัดคอร์สตรงนี้ขึ้นมานะครับนะก็ น่าจะ ตรงนี้ครับก็ฝากดูอีกนิดนะท้ายสุดก็คือว่าเด็กเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยอยากให้อาจารย์ช่วยดูนิดนึงช่วยฝากกันดูว่าบางครั้งเนี่ยเด็ก เข้ามาแล้วก็ไม่เคยเข้าเรียนแล้วก็มีปัญหา นะครับเคสหลังสุดที่ เจอแล้วก็เราก็ตกใจกันเลยก็คือว่าเข้ามาแล้ว4ครั้ง เข้ามาแล้ว retire เข้ามาแล้ว retire เข้ามาแล้ว retire แล้วไม่เรียนอ่ะคือเข้ามาเล่นๆอ่ะคือนั่นอ่ะก็ตรงนี้ก็มันเสียหายนะเพราะว่าเสียหายทั้งระบบด้วย นะฮะตัวนิสิตเองก็เสียหายพ่อแม่ก็เสียหายใช่ไหมก็ถ้ายังไงฝากดูเดี๋ยวอาจารย์ สุริจะพูดเรื่อง หลายเรื่องจะมีเรื่องของไอ้ค่าอะไรนะเดี๋ยวอาจารย์ ได้
เขาเปิดยังไง
ไปใช้ได้เลยนะครับใครก็ไปใช้ได้หมดนะก็อาจารย์ก็ไปใช้ได้จริงๆตอนที่คุยกันเนี่ยตอนนี้เราก็พยายามผลักดันให้ไม่ใช่พวกเราอย่างเดียวอยากให้เจ้าหน้าที่ไปใช้ด้วย บอกว่าเจ้าหน้าที่จะไปฝึก
อาจารย์ตกมีผลต่อประเมินไหม
อะไรนะ
ถ้าอาจารย์สอบตก
ไม่เป็นไรก็ record อาจารย์ก็ทำได้40ครั้งหน้าก็เป็น60 80 100หนึ่งก็เอาเต็ม100ไปตั้งแต่ basic ไปจนถึง advance 3 record ออกมาก็จะ
ไม่เกี่ยวกับการประเมิน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเราไม่ นะฮะ ก็ถ้าได้100แล้วก็อย่าสอบใหม่แค่นั้นเองฮะ
กลัวมันลงเรื่อยๆ
ได้100แล้วอย่าสอบใหม่กันก็จริงๆยังบอกว่า จริงๆผมยังบอกเจ้าหน้าที่นะ ว่าบางทีมีเจ้าหน้าที่ที่เขาตอนเย็นๆเนี่ย พวกเจ้าหน้าที่ก็เอาลูกมาเนี่ยรับลูกมากับอาจารย์เนี่ยรับลูกมาผมยังบอกว่า เอาเข้าไปห้องนี้เลย จับลูกเนี่ย
ให้ลูกเข้าได้ด้วย
นะเอาน้องเหนือเนี่ยเข้าไปเรียนเลยนะไปเรียน ว่างๆเงี้ยเข้าไป
จริงป่ะอาจารย์ให้ลูกเข้าได้ป่ะ
ผมว่า เงินเราจ่ายไปแล้วอ่ะเพราะโปรแกรมที่เราซื้อมานี่
ดี
พอดีวันนั้นได้ตังค์จากไอ้บริษัทน้ำมันที่ไหน จำไม่ได้คือต้องความจริงก็ขอบคุณเขาได้มาเยอะเหมือนกันก็ตัดสินใจบอกคณบดีว่า ลุยงานนี้ก็คณบดีบอกเอาก็เลย
ดีจะได้พาลูกๆหลานๆมา
ใช้ไปตรงนี้ ก็ผมว่าเอาเด็กเข้าไปเลยผมว่า ยังไงก็เราจ่ายตังค์ไปแล้วนะ
แสดงว่า capacity ยังเหลือ
ไม่รู้สึก ก็เหลือจริงๆเพราะเราซื้อเป็นระบบมาแล้วก็ เราต่อรองเขาไง ว่าให้จริงๆมันมีได้กี่ license ไม่รู้ก็ตัวนั้นก็ต่อรองเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆให้ใช้อยู่ในห้องนั้นเรามี2ห้อง ก็จะได้ครั้งหนึ่งเนี่ย40คนน่าจะไหวอะ ครั้งหนึ่งนะแต่ยังเด็กไม่เคยเข้าถึง40ใช่ไหมนี่ก็มีครับ
ก็มีเรื่องฝากเพราะว่า หนังสืออันนี้ออกไปเมื่อเทอมที่ผ่านมาแต่ว่าอาจจะมีหลายท่านไม่ทันได้สังเกตแม้กระทั่งตัวดิฉันเองก็ไม่ทันได้สังเกตแต่ว่าได้ใช้งบประมาณไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะก็คือทางตอนแรกนี่จะมีเขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์นำร่องของมหาวิทยาลัยนะคะก็คือจะมีงบประมาณระหว่างอาจารย์ที่ปรึกษา ที่จะพบปะประชุมกับนิสิตนะคะแต่ว่าทางมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้มีงบตรงส่วนนั้นแล้วที่คณะก็เลยจัดการนะคะให้มีงบประมาณตรงส่วนนั้นสมัยอดีตนะคะถ้าเกิดท่านอาจารย์เห็นนะคะว่า จะมีอัตรา10 บาทต่อคนนะคะสมัยก่อนแต่ว่า ตอนนี้ไม่สามารถดำเนินงานได้เพราะว่า10 บาทคงซื้อน้ำไม่อิ่มนะคะก็เลยเป็นงบประมาณนะคะในอัตรา50 บาทต่อนิสิต1คนนะคะรวมอาจารย์ก็50 บาทเหมือนกันนะคะก็เทอมละ1ครั้งนะคะก็สามารถพบปะพูดคุยกันนะคะแล้วก็ประชุมนะคะ เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างอาจารย์และนิสิตนะคะก็คือตอน ระดับนี้เนี่ยก็จะเป็นของนิสิตระดับปริญญาตรีนะคะเรายังไม่ได้มีงบประมาณถึงระดับบัณฑิตศึกษานะคะอันนี้ก็เป็นระดับปริญญาตรีทุกชั้นปีและอาจารย์ที่ปรึกษาเทอมละ1ครั้งนะคะทีนี้ถ้าอาจารย์ต้องการใช้งบประมาณนี้นะคะเราจะมีแบบฟอร์มนะคะที่ฝ่ายวิชาการนะคะอาจารย์แจ้งความจำนงก่อนนะคะที่ ฝ่ายวิชาการนะคะ ตามแบบฟอร์มที่ได้แล้วตอนที่จะเบิกนะคะก็ ผ่านหัวหน้าภาคนิดหนึ่งหัวหน้าภาคจะได้ทราบเป็น record ใช่ไหมคะว่าอาจารย์มี ประชุมนะคะแล้วก็แนบหลักฐานนะคะก็จะเป็นใบเสร็จรับเงินนะคะแล้วก็เอกสารประกอบถ้ามีรูปถ่ายด้วยก็จะดีนะคะรูปถ่ายนะคะพบปะสังสรรค์ก็ตรงนี้อยากจะให้อาจารย์นิสาชนกับอาจารย์ชาญชัยช่วยแชร์ดีไหมคะเพราะว่าอาจารย์เคยใช้งบของมหาวิทยาลัยนะคะว่าอาจารย์ทำอะไรกันบ้างตอนนั้นนะคะเผื่ออาจารย์จะใช้เป็นไอเดียนะคะว่าเจอกันนิสิตทำอะไรกันนะคะเชิญอาจารย์ชาญชัยอาจารย์นิสาชนค่ะ
ตอนนั้นทำผ่าน ISE แต่ว่าก่อนผ่าน ISE เราทำเองกันก่อนครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือได้ข้อมูลมาจากทางอาจารย์ธนิต แล้วก็รู้สึกต่อหัวจะ 30-35 บาทเนี่ยค่ะ แล้วก็ต้องตั้งเบิกตั้งโครงการไปก่อนว่าจะทำอะไรจำนวนนิสิตเท่าไหร่ แล้วตอนเบิกก็เบิกจ่ายตามจริง แต่ว่า ในส่วนของค่าใช้จ่ายตรงนั้นเราไปซื้อมาก่อนเนาะซื้อขนมมาก่อน แล้วก็จัด session แล้วก็ นัดเวลากับเด็กประกาศเด็กมาค่ะ แต่ว่าความยากลำบากในการเอาไปเบิกก็มีอยู่บ้างพอสมควร เพราะว่า เขาก็ต้องการรูป แล้วก็ถ้าจำนวนเด็กรู้สึกเราจะไปซื้อขนมมาก่อน ด้วยความที่สมมติเด็กเราพูลรวมกันวันนั้นจัดคู่กันนะคะ เป็น 60-70 คนเนี่ย แล้วก็ เด็กมาไม่ครบลายเซ็นไม่ครบแต่ว่าก็บอกว่าได้ซื้อเผื่อเด็กก็คูณตามหัวก็เบิกตามที่คูณเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทางฝ่ายวิชาการผูกอยู่กับที่ร้านอินทนินหรือเปล่าหรือว่าที่ไหนก็ได้ค่ะ
ตอนนี้ไม่ที่ไหนก็ได้นะคะจะเป็นอาหารหรือว่าน้ำเครื่องดื่มขนมก็ได้เพียงแต่ว่าเช่นเดียวกันคือตามจริงสมมุติว่านิสิตในที่ปรึกษาเรา20คน คูณกันก็อาจจะได้สักเยอะหน่อยใช่ไหมคะแต่ว่ามาจริงๆ5คนเราก็เหลือจำนวนที่คูณตามจริงก็5คนบวกอาจารย์ที่ปรึกษาอีก1ตามจริง1คนไม่เกิน50บาทนั่นเองนะคะก็คือตามใบเสร็จรับเงินแล้วก็ตามที่นิสิตมานะคะ เราคงไม่ได้ให้งบเผื่อนิสิตที่ขาดเลยนะคะเราจะไปให้นิสิตที่มาได้กินมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะคะก็ตามนั้น ตอนหนึ่งเทอม ต่อหนึ่งเทอม อ๋อเดี๋ยว ค่ะ น่าจะได้นะหมายถึงว่าถ้าเกิดเขายังไม่ได้ใช้สิทธิ์อะแต่ว่าอาจารย์ก็จะอดสิทธิ์ไปแล้วเพราะอาจารย์ก็ได้1ครั้งสมมติว่าครั้งนั้นอาจารย์ก็จะเบิกสำหรับนิสิตได้ใช่ไหมคะ ต่อหัวได้นิสิตไปอาจารย์ก็ออกเองครั้งถัดไปได้นะน่าจะได้ค่ะ ก็ตามจริงนะคะค่ะ
เดี๋ยวขอเสริมเมื่อกี้ของมหาวิทยาลัยอะค่ะที่อาจารย์นิสาชนเล่าให้ฟังก็คือในส่วนของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ยังมี ค่าใช้จ่ายอย่างนี้ให้อีกนะคะแต่ประเด็นก็คือคณะเราเนี่ยไม่ค่อยอยากจะทำเบิกเพราะมันต้องตั้งโครงการแล้วก็ต้องเขียนไปที่มหาวิทยาลัยแล้วก็เวลาเบิก มันยุ่งยาก มากๆที่ได้รับเสียงบ่นมานะคะก็ทางมหาวิทยาลัยก็รับไปพยายามจะแก้ไขตรงจุดนั้นนะคะ
นี่เราไม่ได้ตั้งโครงการไม่ต้องตั้งโครงการนะคะก็คือพบปะแจกรหัส ตามลงทะเบียนก็ได้นะคะพบปะแจกรหัสได้แต่ว่า แจ้งล่วงหน้าคล้ายๆแบบว่าเราตั้งใจ จะทำการนี้นะคะก็ส่งแบบฟอร์มช่วงท่อนแรกนี้มาก่อนแล้วท่อนหลังนี้ก็มาตามจริงนะคะตามนั้นผ่านให้หัวหน้าภาควิชาท่านทราบนิดนึงนะว่าเรามีคะแนนใช่ไหมพบปะนิสิตที่ปรึกษาเอ็กซ์ตร้าขึ้นมานะคะนั่นคือประเด็นที่1อาจารย์มีข้อซักถามอะไรเพิ่มเติมค่ะ
สอบถามหนะครับพอดีเรื่องที่อาจารย์สิริมาว่าเรื่องที่มหาวิทยาลัยให้อะครับเขาให้ตั้ง200 บาทนะครับ คราวนี้ ผมทำร่วมกันได้ไหมครับ ตกลงที่อาจารย์บอกว่าไม่คณะไม่อยากเบิกเหรอครับหรือยังไงครับไม่อยากทำเบิก ครับ เพราะอาจารย์ธนิตเขาบอก200ใช่ไหมครับเรา
เชิญอาจารย์มานะ
กิจกรรมใช่ไหมฮะคือกิจกรรมเขาวันก่อนไปประชุมนะฮะพอดีประชุมวิชาการพอดีอาจารย์ธนิตมาก็บอกว่าอาจารย์บอกได้นะอาจารย์เบิกได้แต่นี้ก็คือเขาบอกว่าก็ มันเคยมีปัญหาก็คือว่า <laughs> อาจารย์ไม่ยอมเซ็นหรือบอกจัดร่วมกันเนี่ยหลายคนแล้วอาจารย์ไม่ยอมเซ็นเขาก็บอกโอ้โหงี้เขาก็ลำบากนะใช่ไหม ในการเพราะเขาต้องยึดระเบียบเหมือนกันแต่ถ้าอาจารย์อย่างที่อาจารย์หนึ่งว่าเนี่ยแต่ถ้าบอกมาแล้วทุกอาจารย์ก็เซ็นเด็กก็เซ็นนะ แล้ว200เนี่ยเขาก็ให้ฮะแต่เขาบอกว่าไม่อยากให้บอกว่าโอ้ยจะไปเกาะช้างอะไรเงี้ยเขาบอกทำไมต้องไปทำกิจกรรมถึงเกาะช้างเขาอาจารย์ธนิตพูดงี้นะ <laughs> ก็ให้มันพอเหมาะพอควร ครับ ก็แยกกันไม่เหรอ
ก็แยกใบเสร็จอาจารย์ถ้าอาจารย์ทำได้ก็คือเพราะว่ามันเบิกตามจริงตามใบเสร็จก็คือของคณะนี้ต่อหัวนี่ไม่เกิน50 บาท ค่ะ
MK ให้เลย เอา MK
ก็ถ้าอาจารย์จัดการเพราะว่ามันแยกใบเสร็จกันเบิกอยู่แล้วใช่ไหมคะ
คณะอื่นเขาไปทานพิซซ่ากันที่สยามอะไรที่เห็นรูปมาใช่ไหมครับเขาทานพิซซ่ากันได้
ธนิตก็บอกว่าไม่อยากให้เป็นลักษณะที่
ปาร์ตี้
เป็นใช่คืออยากให้มันเป็นกิจกรรมอะไรที่เป็นกิจกรรมนะฮะอย่าให้เป็น
สังสรรค์
ใช่ใช่ให้พอใช่ใช่อาจารย์ศรีลุงว่าคือให้พอเพียงอ่ะอย่าไปนั่นแล้วก็ อย่าเวอร์ไปอย่างที่บอกไปเนี่ยไปเกาะช้างไปนั่นแล้วมันไม่
มันจะพอเพียงได้ไงจานในเมื่อเขากำหนดมาให้200อ่ะ
ก็เนี่ยพอเพียงฮะ จริง200ก็น่าจะพอเพียงแล้วอาจารย์นะ
ก็ถ้า200ก็ถ้าเขาใช้เต็มแม็ก200มันก็พอเพียงอยู่แล้วถ้าเขานิยามไว้อย่างนั้น
ครับ ก็ไม่ใช่ก็คือแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงใช่ไหมเพราะพอเพียงอย่างเช่นอาจารย์ถ้าอาจารย์กับอีกอันที่เขาบอกก็คือว่าไม่ใช่
ใช่ครับอาจารย์
กิจกรรมเนี่ย200ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่กิจกรรมว่าโอเคจะไป ไปบ้านเด็กกำพร้าแล้วก็เอาเงิน200เนี่ยไปซื้อของ แล้วไปให้ไปเพื่อไปให้เด็กบ้านกำพร้าเขาบอกไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่กิจกรรม อันนี้เป็นการเอาเงินเนี่ยไปให้ถ้าเงินที่ควรจะเอาเงิน200ตัวนี้ไปจัดกิจกรรมอะไรเพื่อที่จะ ไปได้เงินมาแล้วเอาเงินนั้นไปให้เด็กเนี่ยมันน่าจะดีกว่า คือไม่ใช่ว่าเอาเงินก้อนนี้เนี่ยเพื่อ เอาไปแจกใช่ใช่อาจารย์พูดถูกครับใช้เขาใช้คำนั้นคือ
ผิดระเบียบเลยนะ
ก็ไม่ดีไง ก็คือพยายามกิจกรรมใช่ไหมเป็นค่ารถอะไรเงี้ยถูกไหมสมมติอาจารย์จะเป็นค่ารถไปที่ ปทุมไปนนท์ใช่ไหมต้องเหมารถไปอะไรเงี้ยใช่ไหมอะไรเงี้ยใช่ป่ะอะไรทำนองเนี้ย
ที่แล้วที่ผมจัดกับอาจารย์หนึ่งก็รู้สึกเราไม่ได้ไปออกนอกสถานที่ก็ได้แค่35 บาทต่อคน แต่ว่า
แล้วตอนเราเขียนโครงการเราเชิญวิทยากร
เราต้องเขียน โครงการนะครับว่าเราจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยกี่โมงทำอะไรกี่โมงทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เราบอกว่าเราจะอบรมเรื่องนี้เรื่องนี้เรามีการเชิญวิทยากรค่ะแต่ปรากฏว่าครั้งนั้นเขาก็มีค่าวิทยากรเท่าไหร่นะ 500 600อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีค่าวิทยากรต่างหากนะแต่เราก็ไม่ได้
แต่เราก็สุดท้ายท่านไม่ว่างก็เลยเราก็คุยกันเอง แต่ว่าที่บอกว่า200เนี่ยก็คือรวมออกนอกสถานที่แล้วเขาก็จะมีดูจากรายงานคนอื่นเนี่ยค่ะเขามีพาเขาเป็นกลุ่มเล็กไงคะ8-9คนแล้วอาจารย์คณะอื่นเขาก็พาไปเดินตรงแถว สมมุติท่าพระจันทร์สนามหลวงเพื่อให้กระชับสัมพันธ์ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นค่าใช้จ่าย เพิ่มขึ้นไปได้
แต่ของเราคราวนั้นรู้สึกก็จัดในจุฬาในคณะครับผมก็เป็นแค่ informative ก็คือเรียกนักศิษย์มาแล้วก็มาคุยต้องเตรียมตัวยังไงนั่นเป็นนิสิตปีหนึ่ง แล้วก็แจกรหัสแล้วก็อะไรอย่างนี้ ก็นิดหน่อย
โอเคนะคะก็คณะเรา50 บาท ต่อนิสิตนะคะแล้วก็อาจารย์50 บาทต่อเทอมนะคะ เรื่องที่สองนี้เรื่องปลอมลายเซ็นที่อาจารย์มานะฝากไว้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเพียงแต่ว่าไปอ่านในระเบียบใช่ไหมคะคือกิจการนิสิตจะแจกระเบียบให้นิสิตทุกคนอยู่แล้วตั้งแต่แรกเข้าถ้าอาจารย์ หาจะหายากมากในของฝ่ายบริหารกิจการนิสิตของมหาลัยก็จะหาไม่เจอค่ะระเบียบแต่ว่าถ้าถาม Google จะหาเจอ <laughs> ระเบียบกิจการนิสิตนะคะพ.ศ. 2527 นะคะนั่นคือล่าสุดนะคะเขาก็จะมีเขียนไว้ว่าถ้านิสิตทำผิดแบบนี้จะโดนหักเขาจะมี range ในการหักคะแนนนะคะว่า5ถึง10 10ถึง20 30อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดถึง30อย่างที่อาจารย์ศรีมาได้โชว์ไว้ก็คือเรียกพบผู้ปกครองนะคะแล้วก็ถ้า40ก็พักการศึกษาอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าในกรณีปลอมลายเซ็นเนี่ยถ้าสมมุติว่า ขึ้นอยู่คณะกรรมการนะคะว่าจะจับได้กระทงไหนบ้างเพราะถ้าเกิดอาจารย์ไปอ่านระเบียบเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ว่า เขาเรียกอะไรแสดงรายการอันไม่เป็นจริงทั้งที่รู้ว่าเป็นจริงอะไรเงี้ยนั่นก็คือเข้าข่ายของการปลอมแปลงลายเซ็นนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมคะแล้วก็ไปแสดงอันนั้นรู้สึกว่า5 ถึง 10 คะแนนแล้วมันก็จะมีแบบว่า ปลอมแปลงเอกสารทางราชการเราก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้จะจับอยู่ด้วยหรือเปล่าอันนั้นก็คือ10 ถึง 20 อะไรอย่างนี้นะคะหรือว่ามันจะมีว่า ไปทำเหตุการณ์หรือว่ากิจกรรมอันรบกวนผู้อื่นการปลอมแปลงลายเซ็นนี่รบกวนอาจารย์ผู้สอนหรือเปล่านะคะนั่นก็มีอีกหนึ่งกระทงนะคะแล้วก็ ขัดต่อศีลธรรมอันดีนะคะ ก็มีอีกนะคะก็คือเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับคณะกรรมการว่าจะไปจับกระทงไหนบ้างเพราะว่าก็แล้วแต่กรณีกรณีไปเพราะฉะนั้นมันก็จะได้เรนจ์กว้างพอสมควรอาจจะถึงพักการศึกษาได้ในบางกรณีนะคะถึง40คะแนนก็ฝากไว้ว่ามันไม่ได้ เรื่องเล็กๆอะไรเงี้ยเวลา คุยกับนิสิตนะคะ เรื่องสุดท้ายแล้วกันฝากอาจารย์ที่ปรึกษานิสิตปีหนึ่งนะคะจะมีนิสิตถามกันเยอะนะคะช่วง ภาคปลายหรือว่า ตอนที่กำลังจะเลือกภาคนะคะเพราะว่านิสิตเขาคิดคะแนนของตัวเองแล้วก็ เราอาจจะไม่ได้ภาคที่เราต้องการนะคะเขาก็จะถามว่าแล้วเราจะทำยังไงเวลาได้ภาคที่ไม่ได้ที่เราต้องการนะคะก็คือทางคณะก็จะ มีโอกาสให้นิสิตได้ยื่นคำร้องขอย้ายภาคการศึกษานะคะก็คือช่วงประมาณการสอบภาคการศึกษาแรกของตอนที่เขาอยู่ปี 2 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราประกาศไปแล้วว่านิสิตอยู่ภาคไหนเทอมแรกนิสิตก็จะต้องไปเรียนหรือลงทะเบียนตามภาคนั้นก่อนนะคะแล้วก็ช่วงสอบ final ก็จะมีคำร้องให้นิสิตได้มากรอกแล้วก็ทางคณะกรรมการของภาคที่นิสิตจะต้องไปต้องการจะศึกษาต่อเขาก็ตั้งคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์หรือว่าดูคุณสมบัตินะคะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คือจะต้องมีการยินยอมระหว่างภาคที่นิสิตอยู่แล้วก็ภาคที่นิสิตจะไปนั่นเองนะคะทั้งสองภาคก็ต้อง มีความเห็นตรงกันว่ายอมให้นิสิตย้ายนะถ้าสมมตินิสิตจะมาถามแต่ถ้าเกิดอาจารย์มีคำถามอะไรหรือว่าต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ทางฝ่ายวิชาการเราก็ยินดีตอบคำถามนะถ้าเราตอบได้ก็จะตอบเลยถ้าตอบไม่ได้เราก็ช่วยกัน ถามผู้รู้ท่านอื่นต่อไปอาจารย์มานะมีอะไรเสริมคะเรื่องย้ายภาค
เสริมตรงนี้นิดหนึ่งฮะก็คือว่านอกจากไอ้การย้ายแล้วเนี่ย มันก็มีอีกอันซึ่งหลายๆคนไม่ค่อยทราบนะคือปริญญาใบที่2ก็คือว่าถ้านิสิตเขาเนี่ย จบในสาขาใดสาขาหนึ่งแล้วนะครับเขาสามารถยื่นขอทำปริญญาใบที่2ได้ โดยเรียนต่ออีก ไม่ต่ำกว่าเขาบอกประมาณ60 35 หน่วยกิตถ้าจำไม่ผิด35 หน่วยกิตก็คือใช้เวลาประมาณปีกว่าๆแล้วถ้าเขาวางแผนดีๆเนี่ยใช่ไหมครับอย่างถ้าสำรวจเนี่ยกับโยธาเนี่ยใช่ไหมวางแผนดีๆนะแป๊บเดียวจบแล้วได้ปริญญา2ใบภายใน5ปีนะครับหรือว่าไฟฟ้าคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้ามีวิชาที่ขี่กันอยู่นะก็อาจจะได้